โยมโยมจุงนี่ออกหน่อยนะโยมไปนู่นเดี๋ยวเอาของกองไว้ตรงนี้ เอาเอาผักมาสอง
เอาบ้านนั้นคนพิการอยู่ทางไหนอะ โอ้ไอ้เป้ อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ซอยนู้น
ทางไหนอะ
ซอยซอยซอยหน้านู้นซอยหน้า หมดนั่นโค้ง
อ่า
หนูอย่ากัดลูก
ไอ้พ่อ มามาแก้วด้วย
บางแก้วเหรอ
บางแก้วจะกลัวกัดไง
แต่แต่มาบ้านไม่มาที่บ้านมาที่บ้านหรอก
ลูกไง กลัวเราใส่หมุงใส่แมส
ไม่เป็นเหตุ
อืม
โอ้
กลัว
โบตีเลย
ไม่กัดนะไม่กัดนะเอาของมาให้ไม่กัดนะ
มาให้กัด
มาบ้านโน้นมาอยู่นี้
เหรอ
มาบ้านข้างเนี่ย
เอามา
แต่แมสถึงถึงเลย
อ่า เอาเอา ขนมเขามาให้ครบเลย
ก็มัด
ครับต้มมัดเครื่องครัวครบเลยนะโยมเนาะครับเครื่องครัวครบเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ข้าวสารนะครับข้าวสาร
ผมว่าทำในวัดเนี่ยวัดทุ่งเนี่ยช่วยกัน
เราตุ้มมันตะย่อเหรอ
รับของเช้าเช้ารับรับของพระ
อืมแล้ว
เย็น
ขนมข้าวต้ม
เย็นข้าวหมา
ขนมข้าวต้มมายัง
กำลังมาครับอาจารย์
เหรอ เสื้อผ้าน่ะเอาเสื้อผ้ามาด้วยดิ เสื้อผ้า
ดีห้องมาไว แล้วลูกก็ลูกจะรับได้ไงก็เป็นพระ
เดี๋ยว เอาสองเดี๋ยวเดี๋ยวแกงเย็นกับมะเขือ
เออ มันก็มาเนี่ย
ซื้อมา
นี่ก็ประทังได้อีกหลายวันเนาะ
ครับอะไรวัน
จ้า
อ่าทางได้หลายวันนะครับ
ตอนนี้ซื้อของที่นั่นซื้อในซื้อปลาในหมู่บ้านกิน
เดี๋ยวช่วงช่วงนี้
ไม่ออกตลาด
ช่วงโควิดด้วยแล้วด้วยมันลำบากนะช่วงนี้
ออกตลาดลำบาก
ใช่ครับ ลำบาก สองสามถุงมาเลย สองสามถุง เสื้อผ้าเนี่ย คนโตเนี่ย ไม่ต้องเก็บไว้หรอกมาเหอะสองสามถุงเอามาเลย เสื้อผ้า สองถุงเองก็ไม่สองถุง
ผมว่าซื้อเสื้อผ้าซื้อเขาเขาแจกเขาให้ซื้อผ้า
อ๋อที่ของมือมือสองโยม
อ่ะหนูสองเนี่ย
ของมาเออมือสองซักอบมาอย่างดีละ
คนกรุงเทพเขาหามาให้ฝากก็มา
อืม
เวลาเข้ามางานประจำปีที่วัดเนี่ยเขาก็มาแจก
อืม อืมนี่ที่นี่
ก็มาให้ตั้งห้ากเลย
เป็นสภาพดีๆงั้นเลยโยม
จ้ะ
ครับ
เขานั้นเขาก็คัดมาให้ตั้งห้าก
ยุ่ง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 
อ
เลยื
ม
ก็มาให้คนกับคน
พริกอ่ะพริกไปไหนพริกอ่ะ
อยู่รถประจานอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
แล้วทำไมไม่เอามาล่ะโหหลายคนนะแต่ว่า
อันนั้นจะอยู่ไหน
เขาอยู่บ้านตรงมอนเนี่ยเขารออยู่นะ
อยู่ซอยอยู่ซอยซอยนู้นซอยนู้น อยู่ซอย
เขาบ้านนี้เปล่า
บ้านอยู่ซอยนู้นซอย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 สมอน
เปลี่ยนวออาจารย์เอา อันนั้นไม่ค่อยได้ยินไปให้
เดี๋ยวให้เป้ จะจะเข้าไปเปล่าจะได้บอกเขาเขาพาไป
มามาค่ะอาจารย์
นี่พอตรงตรงซอยพอตรงปุ๊บซอยตรงซอยเนี่ย
เขาจะไปไหน
เดี๋ยวใส่รถเข้าไปเลย
ไม่บ้านเขาอยู่ข้างหลังนี่เดี๋ยวใส่รถคันนี้ไปเลยอาจารย์เอาอย่างละชุดใช่ไหม
ใช่อย่างละชุด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่รถไปเลยอย่างละชุด
หลายคนแต่ว่าเอาของมาไม่ค่อยครบ ที่ไหน
อ่าเขาเขากันไว้เขากันเชือกไว้ตรงนี้ซอยนี้ซอยตรงเนี้ย
อืม ซอยไหน อ๋อเราไม่ได้ไปนู้นหรอกเอาไปนี่ ตอนนี้นี่นี่เข้าไปลึกไหม
นี่ไปก็ตันนะไปนู้นก็มีบ้านมีกี่หลังก็ตัน
อ๋อมีมีกี่หลังใช่ไหม
มีหลายหลังกันจะตันไปนู้นก็ตันแล้วเราก็กลับมาทางเก่าอีก
เหรอ อ๋อเพราะเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อเดี๋ยว
ไปได้ไปข้ามน้ำได้แต่ต้องข้ามน้ำลำบาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างในนี้ก่อน
อ่ะไป
ไปดูคนที่ที่แย่จริงๆอ่าประมาณนั้น
ไป ไปซอยด้วยซอยซอยตรงยางไปถึงตรงนู้นเลี้ยวซ้ายอ่ะ
อืม
บ้านคนจนเยอะตรงนู้นอ่ะ
นี่เพิ่งตัดมาเมื่อวานนี่เองเนี่ย เขาบริจาคมาให้ผักก็แพงนะเดี๋ยวนี้
แพง
เออผักก็แพง
นี่ซื้อมะเขือโลสามสิบบาท
เออผัก
ซื้อมาดอกดอกเพี้ยน
เออ
ได้มาเพี้ยนหน่อยเพาะไว้ที่วัดนะ
ครับนี่ก็เครื่องครัวครบแล้วเครื่องครัวครบเลยเลยเลยนะครับ เครื่องครัว ครบยัง โอเคอ่ะไปแล้วนะโยมนะไปครับเดี๋ยวนี่ก็ ไปทำได้อีกหลายวันเลย
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนี้ไข่ก็แพงนะ
ครับแพง
อ่ะ
โอ้ซื้อโรงเรียนนี่แพงแปดสิบบาทที่ครมเนี่ย
เหรอ อ่ะโอเคนะครับจำเริญพรนะครับ
ครับ ครับ
ไป
ครับขอยศเดินทางปลอดภัยครับ
ถ่ายเดียวๆก็ได้ถ่ายเดียวๆ เออ พ่อหยิม
ก็รอ
อ่าตอนนี้เรา อืม เอาไปได้ไหมอ่ะ
บ้านเลยมาแล้วใช่ไหมคะบ้านอยู่ข้างหลังนู้น
เฮ้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้ฮะ
ได้
เขาบอกกั้นเชือกไว้นี่
ได้ครับมันมีทางฝั่งนี้ครับ
ใช่ไหม อืม นี่นี่ไปไปเอาไปได้เนาะระวังปลากระป๋องหล่นนะปลาป๋องโยมมาปลาป๋องมาไว้ทางนี้อ่ะ ป๋องอ่ะ เออเสื้อผ้าเสื้อผ้า สองสามถุงมาเลยไม่ต้องถุงถุงโอ้โหมันเสื้อผ้ามันเยอะ จะประหยัดทำไมอะเสื้อผ้า โอ้โหเสื้อผ้าเยอะแยะหมดเลย สามสี่ถุงมาเถอะ ให้โยมเขาไป
ผักเอากี่ถุง ผักพอไหม
พอพอ เออ ครบยังพริก เออพริก ครบเนาะ โอเคอ่ะไปแล้วครับไปครับผมครับผม อ่าตอนนี้เราไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ครับ นี่เราก็ไปกันต่อ ไปครับ ไปกันต่อครับ